ขวัญอุษามณีเผยสาเหตุที่กลับบ้านเก่าหลังมีข่าวลือโดนลดค่าตัว ทนไม่ไหวตัดสินใจเซ็นสัญญาช่องเจ็ดอีกครั้ง ต้องบอกว่าขวัญอุษามณีค่ะตัดสินใจเป็นนักแสดงอิสระ แฟนๆหมอชิตเองก็ต้องบอกใจหายเหมือนกันนะคะ เพราะเธอว่าเป็นนางเอกอันดับต้นๆเลยก็ว่าได้ค่ะ แต่กับล่าสุดเซอร์ไพรส์มากๆในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ สาวขวัญคืนสู่จอวิกหมอชิตแน่นอนค่ะ พร้อมจรดปากกาเซ็นสัญญาอีกครั้ง งานนี้ทำเอาแฟนๆเฮฮาไม่น้อยกันเลยทีเดียว ล่าสุดเปิดใจถึงประเด็นนี้ค่ะ มีข่าวโดนลดค่าตัวทนไม่ไหวตัดสินใจเซ็นสัญญาช่องเจ็ด โดยเจ้าตัวนั้นเปิดเผยผ่านทางติ่งบันเทิงค่ะ เผยว่าขวัญไม่สามารถบอกว่ามาจากช่องสามช่องเจ็ดได้อยู่ที่ผู้ใหญ่ให้โอกาส และทุกคนที่ทำให้ขวัญเป็นทุกวันนี้ ถ้าเราไม่ได้รับโอกาส ไม่ดูไม่รักเท่าไหร่ อยากจะอยู่ที่ไหนก็ได้ อยากมีคนมารักเรา สาเหตุที่กลับมาก็เพราะว่ามันอบอุ่น เคารพและศรัทธา เป็นที่ที่เราอยู่มาตั้งแต่เด็กๆ วันหนึ่งเราเข้มแข็งสตรองก็กลับมาช่องเดิม เหมือนจะโดนถามว่าถ้าทางช่องนั้นให้ค่าตัวเพิ่ม สาวขวัญเผยว่าเงินก็เหมือนเดิมนะคะ มีหนี้บ้านเหมือนเดิม คนเราอยู่ได้ที่ใจ เรื่องเงินก็ส่วนหนึ่งค่ะ เป็นปัจจัยเสริม ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่สาวขวัญเธอเปิดเผยค่ะ